ดึงกินได้หมดเลยค่ะ หอยโข่งกินได้หมดเลย อ่ะ กินกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำพริกอร่อยๆนะคะ โฮบจุ่มบนตีจะได้จะได้นะจ้ะอืม อร่อยไหมลูก จะได้นะ
นะครับ
อ่า จะได้จะนับก็คืออร่อยมาก คนขแม แม่ถามว่าเป็นลูกเขมรไหม อืม กัดกนขแม ก็คือเป็นลูกเขมรไหมขแมสเรนบ่นี่ขแมสเรน ก็คือเขมรสุรินทร์หรือเปล่า
เอาอันนี้ออกก็แล้วกัน
ไม่ต้องเอาออกลูก เสียของเลย โคจะบอเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องเอาออกกินได้หมดเลย
มันยืดเหมือนเป็นน้ำลาย
เชื่อไหมลูกตอนแถวบ้านแม่อะสมัยก่อนที่แม่อยู่บ้านนอกนะ หอยโข่งนี้นะคะ จะมีอยู่ตามทุ่งนานะคะ แต่ทุกวันนี้เขาบอกว่าไม่มีแล้วนะคะเออ โอ้โห อร่อยมาก ไหนทำมือสิ อร่อยเยี่ยม จะนั้นเทินจ้าเออจะนั้นจะนับ ลองพูดสิ จะนั้นจะนับ
ลองกันแบบ
หอยโข่งที่บ้านแม่อะแถวบ้านแม่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเล็กๆอย่างนี้นะ จะตัวใหญ่ๆเหมือนหอยเชอรี่อะแต่มันเป็นหอยโข่งนะคะ แต่ทุกวันนี้จะหายากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ สับไงนี่ก็รัวยะเนาะอืม ทุกวันนี้เชอรี่มากินหอยโข่งหมดหรือเปล่า มันก็ไม่มีนะคะ อืม ที่บ้านน้องปีเขาเรียกว่าหอย อ่า หอยเชอรี่มันกินหอยโข่งนะคะ ก็คือ หอยเชอรี่หบ อ่า ขยองนี่จ้ะ อันนี้เขาเรียกว่าขยองนี่จ้ะ ถ้าหอยเชอรี่เขาเรียกว่าขยองเชอรี่เออ อันนี้เขาเรียกว่า อ่า ขยองก็คือหอยโข่งนะคะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าหอยโข่ง ลายมันก็เป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อืม สีสัน ไหนทำอ่ะทำมือสิ เยี่ยมมาก จะนายจะนับลองพูดสิ
ในกันนับ
จะนายจะนับนะจ้า อ่ะพูดสิ จะนายจะนับนะจ้า โมโหบจุมเคลียเนอ น้องปีบอกว่าอร่อยมากนะคะ มากินด้วยกันนะคะ อืม ถ้ามาดูคลิปน้องปีโคตรจากรวยนะคะ น้องปีก็จะพูดภาษาไทยกับภาษาเขมรนี่แหละค่ะ บางอย่างก็แปลให้นะคะ ทุกคนค่ะ อืม บางอย่างก็แปลออยนะจ๊ะ อืม อืม ภาษาไทยเขาเรียกว่าไม้นะคะ ไม้ที่แคะนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์เชอตุกระเจนนะจ๊ะ
ลูกใหญ่มาก
แคะก็คือกระเจน อืม
อืมอืม
อ่าทำดีๆ
มันไม่อร่อย
อันนั้นฝามันนะคะ กรวบเวีย กรวบก็คือฝา ฝา กรวบ กรวบฝา
แกไม่ออก
อืม นะมือมา
น้ำลายไป
ขอแม่ดูหน่อยสิ
น้ำลายมัน
จะมือแม่มื่นแต่ไม่ใช่ อ่า เวลาต้มมาลูกมันก็จะเป็นน้ำนะคะ
ว้า
ไม่ใช่น้ำลายพูดแหนกินทั้งหมดเลยลูก โอ้โห กินทั้งหมดเลยลูกกินหมดเลยหืมเสียของถ้าไม่กินน่ะ
ขอ ขอแบ่งคนละครึ่งนะ
ไม่ได้มันเสียของเลยนะนั่นน่ะลูก เห็นไหมโอ้โหมันเยิ้มเลยนะคะ
โอ้ ย
อืเสียของไม่ต้องออกลูก
อืมกลัว
โอ้โห อาอากลัวก็ไม่ต้องกินอะกินแค่หัวอะจิ้มเลย จิ้มแล้วทำหน้าตาแบบว่าอร่อยอร่อยอะ โอ้โห อันนี้อร่อยที่สุดเลยเหรออ่ะลองดูทำสิ เสียดายเสียของอะตาล
เปรี้ยว
อะไรเปรี้ยว ใส่น้ำจิ้มเยอะเกิน โอ้โห
<laughs>
ฮอนทะฮอนนะ เผ็ดไหม น้องปีถามลูกว่าเผ็ดไหมก็คือฮอนนะ อืม เท่านี้แหละลูกตาลแม่เสียดายเสียดายของ พอแล้ว ไม่ต้องกินแล้วนะคะเสียดายของเพราะหอยนี้จะหายากมากเลยนะคะ อ่า ป้าปุกกับลุงเอกเอามาฝากนะคะเนี่ย ป้าปุกเอามาฝากนะ เดี๋ยวคลิปนี้บ๊ายบายก่อนภาษาไทยภาษาไทยไปก่อนนะคะพูดก่อน
ภาษาไทยไปก่อนนะคะ
ภาษาไทยไปก่อนนะคะภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์เตาสันนะจ้าบ๊ายบาย เยี่ยมทำไงเยี่ยม คนเขมร เขมรสเรนนะจ๊ะเขมรสุรินทร์นะคะ